อีกหลายท่านนะครับได้เดินทางมาร่วมในพิธีในครั้งนี้นะครับ
ได้นำกล่าวอธิษฐานนะครับเดี๋ยว เราหางธูปแป๊บนึงครับ ที่ธูปจะบุพัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนังณวัดประชุมโยธีแห่งนี้ ขอท่านทั้งหลาย จงดลบันดาลให้
ตักบายศรีก็ได้ใช่ไหมคะบายศรีตักได้ไหมคะ
ตักบายศรีด้วยครับ นะครับของข้าวของหวานทั้งหมดเลยครับ ที่
เต กาเมจโรเปจิริสิกขาระตเตจันตลิเกวิมา เน ทีเประเทจะคาเมตตวนาคาเน หวันทิตวาอาจารยาปะทังเวสการยาสัมพิตยายังสัพพโทสังวินาสันติ สิริเทภยาวิโยธยามเหสุรังโตจมหาราชา อิสาภาคีเอปิอุเหอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา รักขันตุ อาโรคเยนะสุเข นะจา อายะปสมิง และอาโกนิวารัสปดาพิเตริให้ผู้โลกนี้ ทานบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพิธีการบูชายาเกาหลี ในเทวราช บรมอิสระโกสะโกพรทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทิน อาโรเกนะสุเข นะจา อายะปสมิง